กระตกนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ข้าวแป้งเมีย ว้ายข้าวขำแปงขำเปิง เมียเต็มหมดทั่วหมดดูจะขึ้นแล้วนะเนี่ย ไผใครมาพอทะเลก็มาพอหน้าตอนนี้แล้วนะเจ้า สวยงามมากเลย เนี่ยเดี๋ยวจะให้อาให้อาเสิร์ชพอ บ้านเฮาก็มีทะเลนะอา
ทะเลสวย
ดูหน้าตอนนี้นะอา น้ำนองขนาดนะดูขึ้นไปหมดเข้าปีแป้งเข้าออร้อนเขานี่ มีเลย ท่วมไปหมด โอ้นี่ไอ้หยานี่ปลายเข้ากะ <laughs> โอเค โอ้ วาย